ครับผมก็จะมาแนะนำร้านเติมเพชรนะครับ เติมเพชร Free Fire นะครับ เติมแบบเอ่อถือว่าจะไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าเขาเติมผ่านนะเพชรไม่ติดลบผมก็เติมบ่อยมากเลยโอเคก็ผมจะเติม ประมาณเก้าสิบแปดบาทเนาะโอเคได้ประมาณสามร้อย สามร้อยสี่สิบสี่เพชรนะครับไปเลยโอนกันเลยนะคัดลอกตรงเนี้ย เขาก็เพจดังนะเพจเนี้ยผู้ติดตามประมาณหนึ่งแสนนะครับผมก็จัดเลยนะครับ สามารถใครที่อยากอยู่ประมาณร้อยหนึ่งก็โอนไปเลยนะ ร้อยหนึ่ง
มามามันหลุดอีกแล้ว
โอเค เราก็ใส่ไปเลย
โอ้ยจอยแน่มันหลุด
เก้าสิบแปดใช่ปะ เก้าสิบแปดบาท
อันนี้มันหลุดอ่ะ
โอเคเก้าสิบแปดบาทโอเค โอนเลยนะ แต่ว่ารูปภาพไม่มีวะเออรูปภาพมาละ
มันก็ยังไงวะก็ปะได้ อู้ฮูฮู
โอนเลยนะ
ฉันจะเกาะมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ออกมา
โอเคก็โอนเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็อ่าส่งสลิป ส่งสลิปเสร็จ
พ่อมันพ่อที่ไฟระบอก
ส่งสลิปเสร็จแล้วก็เข้ามาในเกมไปเอา ยู ไอ ดี
พ่อมา
ครับก็เข้าเข้ามาแล้วนะ ประมาณสักอ่า ไม่ถึงไอ ไม่ถึงสองนาทีเงินก็เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน
เอามันเป็นตัวนี่แล้วแม่จะเฮ็ดให้ไหมล่ะ
แล้วก็จะสุ่มไอ้ ตัวนี้นะครับ
โอเคบักแง่มันก็เจ็บ
ก็มาสุ่มกันเลยนะ
เจ็บ
นะไอ้ตัวเนี้ย อุ้ย สามร้อยเพชรออกไหม มาดูกันเลยนะ
โอ้
ออกปะ
เออขาดเสือก็ได้ดึงแห้งกระโดด
อุ้ยออกหน่อย ชุดหน่อยอุ้ยชุด โอ้ไม่ออกชุดวะอุ้ยโอ้นึกว่าได้ชุด
เสือขาดเป็นเสือเจ้าของเด้บ่แม่นเสือเฮา
โอ้ โอ้โหไม่ได้ชุดเลย
สิว่าเฮาเฮ็ดขาด
เกลือ
เฮ็ดขาดเขาก็ให้นะ
โอ้เกลือชิบหายเลย
บ่ให้เฮาได้บัดนี้
เฮ้ยออกชุดนี้กูหน่อยก็ได้ ปะ ได้ปะ ชุดหนึ่งก็ได้ ชุดเลย อุ้ยชุดเดียวขอชุดเดียว โอ้ตายหมดอ่ะ โอ้ตายโอ้ตาย โอ้ ไม่ได้ชุดเลย มันแลกได้ปะเนี่ย มันแลกไม่ได้โอ้ไม่ได้ชุดละ ก็จะเอาชุดไอ้ไอ้โคเคนนี่มันมาไหมหรอ เท่นะ ทรงผมเท่นะ แล้วมันแลกตรงไหนวะนะไอเนี่ย โอ้ตายสิบห้าพี่ไปเลยไหม ออกหน่อย โอ้ ออกตัวเนี้ยเก่า เกลือ ออกเกลือแล้ว <coughs> ชุดไม่ออกออกเกลือ โอ้
ปูก้อนเลยปูก้อน
ชุดไม่ออกออกเกลือรวน
เอ้า มุ้งอยู่ไสล่ะ
โอ้โหเกลือ
เออเธอสิกางมุ้งให้
ไปละหมดละ อือหือ ออกเกลือแล้วมันแลกตรงไหนกันนะ แลกเปลี่ยน โอ้ต้องร้อยอ่ะ ไม่เออ ไม่น่าสุ่มเลย
ไปก็ไป
ออกยากชิบหายมีแต่เนี่ย อ๋อ ไม่ได้เลยว่ะ
เออ
อันนี้ก่อน
เอา
โอ้ยพ่อก็บอกว่าเดี๋ยว
ยังไงมันก็ไม่ได้แล้วทุกคน
มึงห่วงใส่บ่
พ่อก็บอกแม่อยู่ว่าเดี๋ยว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 
ยังไงก็ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
อยากได้นะแต่แต่มันแต่มันไม่ได้ หมดเก้าเพชรไปเลย ได้ปะ ไม่ได้หรอกดูทรงละไอวอ ออกเกลืออะไรก็เกลือ <laughs> ไม่ได้สักอัน ไม่ได้สักอัน ผมได้อันเนี้ยเจ็ด ลองสุ่มอันนี้ว่ะ ดูไปเลย ผมมีแล้วไงไอเนี่ยปืนเนี่ยมีแล้ว โอเค เปิดไปเลย เลือกเลือกนี่มันคือให้เลือกอัพหรอ เดี๋ยวนะ ผมมีปืนไหนที่ยังไม่อัพวะเออจะอัพจะอัพ มีปืนไหนที่ยังไม่อัพวะปืนโอ้ย มีแต่ปืน ยู เอ็ม พี ปืนนี้อัพแล้วถ้าขาดแต่ปืน ยู เอ็ม พี นี่ต้องใช้อะไร อัพเกรดเวลสี่แล้วอ๋อมันไม่หมดแล้วมันหมดแล้ว อ๋อ มันหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็อัพหมดแล้ว อืม อันนี้สาม หนึ่ง เนี่ยอันนี้มันหมดแล้ว มีอะไรอัพ อันนี้ร้อยสกินร้อยร้อย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไม่ได้นะไม่ออกออกกา